คลิปสะเทือนใจคนรักสัตว์ที่มีรถวิ่งไปบนถนน แล้วคนที่อยู่ในรถก็ค่อยๆทิ้งหมาลงมาเนี่ยค่ะ
โอ้ ตัวแรกนี่ถูกเหยียบ
ตัวแรกถูกเหยียบตายค่ะ เสร็จตัวที่สองทิ้งมาอีกนะคะ แต่ว่าคนที่ขับตามมาเนี่ยเขาหยุดรถแล้วเขาก็ไปช่วยเอาไว้ได้ทัน บุญของมันจริงๆ ตัวที่สองนี่รอดชีวิตนี่ ตัวที่สองค่ะ
โอ้
นี่ทิ้งมาอีกแล้วกลิ้งมาเลย แล้วคันนี้เขาหยุดเขาลงไปช่วยมาได้ คลิปนี้สะเทือนใจมากนะคะ ที่สุดแล้วเจอตัวแล้วค่ะ มามอบตัวเองเลยนะคะ หลานชายพามา คนที่หย่อนน้องหมาลงมา
ไม่ใช่ลุงมาไหมคะ
อายุแกแปดสิบแปดแล้วนะคะ เรียกว่าคุณตาก็ได้นะคะ คุณตาศรีสาไทยสงฆ์ ก็อยู่ในพื้นที่นครปฐมนี่แหละ คือคลิปนี้เกิดขึ้นที่นครปฐม คุณตาเนี่ยก็อยู่พื้นที่นี้แหละ หลานอายุ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นคนขับรถในวันนั้น พาคุณตามา
คุณลุงคะวันนั้นคุณลุงเมาไหมคะ
คุณตาเล่าอย่างนี้ค่ะ วันเกิดเหตุเนี่ยขับรถจากบ้านที่ตัวเองอยู่ใช่ไหมคะ ไปที่กำแพงแสนกัน เออไปไปที่อำเภอบางเลนกัน บ้านคุณตาอยู่กำแพงแสน พอไปถึงบางเลนก็ดื่มเหล้าสังสรรค์กันในประสาครอบครัว จังหวะที่จะกลับบ้านนะคะ คุณตาศรีบอกว่าเห็นบ้านลูกหลานมีน้องหมาเยอะแยะเลย ก็เลยขอมาเลี้ยงสองตัว นี่ ขอมาเลี้ยงเองนะคะ การขอหมามาเลี้ยงนี่มันต้องยังไงอะคุณไก่ รักสัตว์ไหม
อืม ใช่ครับ
เออแกขอมาเลี้ยงเองพอขอมาเลี้ยงเสร็จแกก็เอาหมาขึ้นรถมาสองตัวเป็นลูกหมานะคะ โดยที่ขึ้นรถกันมาเนี่ยมีสามคนนะคะ มีหลานชายอายุ ยี่สิบห้า ที่เป็นคนพามามอบตัวนี้แหละ เป็นคนขับ แล้วก็มีคุณตาสีกับภรรยาแก จังหวะที่ขับรถกลับเนี่ยนะคะ แกนั่งไปในรถแกบอกว่าลูกหมามันซนมากเลย กัดแขนแกบ้าง พยายามจะกัดเบาะรถบ้าง แถมจะอึจะฉี่อีกส่งเสียงหนวกหู แกบอกแกรำคาญ
คุณลุงคะวันนั้นคุณลุงเมาไหมคะ
แล้วความที่ว่ากินเหล้าขาวเข้าไปหนึ่งขวดครึ่ง
เออเมา
เมา ก็เลยโยนทิ้งไป แต่แกอ้างอย่างนี้ค่ะ ตอนโยนทิ้งก็ไม่คิดว่ามันจะตายนะ
ครับ
ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันตาย
อืม
ลองฟังดูค่ะ
วันนั้นคุณลุงเมาไหมคะ
เมา
เออเมา
อืม
แล้วไปเอาหมาจากไหนมา
มาจากเขามาเขาแหละ
อ๋อกี่ตัวคะวันนั้น
สองตัวผมอุ้มว่าจะเอาไปเลี้ยงมันกัดมือผมเนี่ย ผมก็เอ้ย เว้ยเว้ยปล่อยตัว
แล้วลุงรู้ไหมคะที่ลุงโยนเขาลงไปอ่ะแล้วมันตายอ่ะ
ไม่รู้
โยนอย่างเดียวเลย
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมที่โกรธเนี่ยบอกมาเต็มเลยค่ะ บอกว่าเพิ่มอีกข้อข้อหาหนึ่งไปเลยนะ เมาแล้วขับ แต่ประเด็นคือแกไม่ได้ขับท่านผู้ชม
หลานจะขาบ
หลานแกเป็นคนขับ ตัวหลานชื่อคุณบุญทันนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นตัวเองเป็นคนขับ ตอนที่ตาสีปล่อยลูกหมาตัวแรกทิ้งลงบนถนนแกบอกแกไม่รู้เรื่องเลยก็ขับรถไปตามปกติ จนกระทั่งไปถึงช่วงโค้งคือตอนตัวที่สองอ่ะได้ยินเสียงลูกหมาร้องดังมาก หันกลับไปมองตาสีที่นั่งอยู่เบาะหลัง เห็นโยนอีกตัวลงถนนไปแล้ว คนขับซึ่งเป็นหลานบอกว่าห้ามไม่ทันจริงๆ แล้วพอกลับไปถึงบ้าน เห็นมันเป็นข่าว พอเป็นข่าวในทีวีไม่สบายใจก็เลยติดต่อตำรวจพาตาสีมามอบตัว แล้วตำรวจก็แจ้งข้อหาไปนะคะ ทารุณกรรมสัตว์นำตัวตาสีส่งศาลนครปฐม ทางครอบครัวยกมือไหว้ขอโทษสังคมแทนคุณตาด้วยนะคะ บอกว่าคุณตาทำไป รู้เท่าไม่ถึงการอีกแล้ว คุณตาอายุ แปดสิบแปด ปีนะคะ ครอบครัวบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ นี่ค่ะ
อืม ครับ